หมอช้างเผย 12 ราศีเตรียมตัวรับมือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังสงกรานต์เมื่อวันที่ 9 เมษายน 2568 ในรายการข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ หมอช้างทศพรศรีตุลาได้กล่าวถึงดวงชะตา 12 ราศีโดยเตือนให้เตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของดวงดาวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบหลายปีค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังวันปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลต่อดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีในระดับที่แตกต่างกันโดยหมอช้างทศพรศรีตุลากล่าวว่าเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวตั้งแต่เกิดมาทำงานมาไม่เคยมีเหตุการณ์ดวงดาวเปลี่ยนพร้อมกันขนาดนี้ไปหาสถิติครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ที่ดาวราหูดาวพฤหัสดาวเสาร์ย้ายกันทุกอาทิตย์แบบนี้ไม่มีเลยสำหรับราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะมีดังนี้ราศีสิงห์เป็นช่วงดาวองศาเคลื่อนปัจจุบันพระเกตเข้าราศีสิงห์ระวังอารมณ์แปรปรวนช่วงรอยต่อดวงดาวพอเปลี่ยนราศีสิงห์ร้ายกลายเป็นดีเพราะดาวเสาร์หลังจากสถิตมานานกำลังจะออกแล้วราหูเข้ามาแทนซึ่งราหูไม่ได้น่ากลัวเหมือนยุคก่อนช่วงนี้สวดมนต์นั่งสมาธิอย่าไปคิดเยอะอย่าฟุ้งซ่านข่าวดีไม่ต้องถึงพฤษภาคมก็มาแล้วเพราะดาวรอบนี้มันแรงมันมาตั้งแต่หลังสงกรานต์จะมีข่าวดีเข้ามาราศีกุมหลังจากที่เจอมาหนักเครียดสุดมีเรื่องเครียดมากที่สุดเป็นเจ้าภาพหนักดาวเสาร์ตอนนี้เป็นข่าวดีพระราหูดาวประจำตัวจากบ้านราศีกุมไป18ปีกลับมาบ้านเกิดตัวเองตอนนี้พ้นแล้วทำให้เป็นราศีดวงแข็งแกร่งมีพลังราศีกันโดยเฉพาะสงกรานต์นี้สุขภาพก็ไม่ดีต้องระวังถึงสิ้นเดือนเมษายนให้ไปออกกำลังกายให้เหนื่อยหนักดาวเสาร์เป็นเรื่องหนักเหนื่อยภาระชีวิตราศีมีนมีทั้งบวกและลบ บวกคือเรื่องโชคลาภจะมีโชคได้อะไรมาไม่คาดฝันแต่ลบคือเป็นทุกข์ลาภคือได้มาแล้วก็อาจจะมีปัญหาตามมาแนะนำ4ราศีนี้ไหว้พระทำบุญกตัญญูต่อพ่อแม่และทั้ง4ราศีจะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนของดาวตีเทพในเดือนหน้าราศีสิงห์ราศีกุมสบายใจได้ส่วนราศีมีนราศีกันวางแผนชีวิตหน่อยเดินสายกลางใช้ชีวิตไม่ประมาทระวังเรื่องสุขภาพอันดับหนึ่งและสำหรับราศีคนดวงดีเพราะดาวพฤหัสเป็นผลดีราศีแรกค่ะราศีธนูดาวประจำตัวราศีธนูด้วยเด่นสุดคือเรื่องความรักใครที่ยังโสดอยู่เจอเนื้อคู่หรือเรื่องงานเจอคนเมตตาจะมีอุปสรรคน้อยลงราศีเมถุนหลังจากเจอมาหนักดวงดาวดีที่สุด12ปีมาครั้งหนึ่งงานก็เด่นความรักก็ดีโชคลาภก็มีลุ้นปังมากตอนนี้เป็นราศีที่ดาวตรีเทพดาว3ดวงที่เปลี่ยนแปลงทำอะไรไม่ได้เป็นราศีสวนกระแสลอยตัวดีแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงราศีตุลเป็นราศีรถไฟเหาะขึ้นขึ้นลงลงแต่หลังจากนี้กราฟพุ่งทะยานเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นหรือวงรอบใหม่ที่ดีราศีพฤษภก็เน้นโชคลาภโดยราศีตุลราศีพฤษภก็ไม่สะเทือนกับดวงดาวตรีเทพเท่าไหร่ราศีพฤษภดีมาตลอดจะเป็นเรื่องเงินมากกว่าได้เงินมาก็บริหารให้ดี ราศีกรกฎ แต่ช่วงหลังจากนี้ก็เตือนจะเตือนถึงเดือนตุลาคม พอผ่านตุลาคมแล้วจะกลับมาเป็นดาวรุ่งอีกครั้ง ช่วงนี้อะไรถอยได้ถอย รอวาระหน้า ช่วงนี้เจ็บป่วย เครียดหลังตุลาจะดีขึ้น มีปัญหากับคนรอบตัว โดยเฉพาะผู้ใหญ่ เจ้านาย จะมีข้อผิดพลาด ปัญหาผิดใจกันได้ ราศีพิจิก ระวังเรื่องรายจ่ายก้อนโต ต้องวางแผนเรื่องเงิน จะเป็นกลุ่มราศีที่ไปดีช่วงตุลา ช่วงปลายปีต้องระวังให้ดี ราศีมังกร ช่วงตอนนี้ก็มีสิ่งแปลกใหม่ท้าทาย อะไรที่ไม่เคยก็จะได้ทำ เป็นราศีหมุนเงิน ไม่มีดวงดาวตัวช่วย ต้องช่วยตัวเอง ถ้าผ่านไปได้ความมั่นคงการเงินจะดีขึ้น และราศีเมษเด่นโชคลาภมาแรงช่วงนี้ งานในหน้าตัวแทนมีโอกาสปิดการขาย มีความสำเร็จทางอาชีพการงานก้าวหน้าขึ้น ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN